มึงอย่าซื้อของนะมึงให้คนนึงอะซื้อไปเลยตอนนี้กูไม่มีตังค์น่ะ
เออ
มึงใครก็ได้นี่ซื้อไอ้ เอ็กต้าเนี่ยซื้อเหมาเลย
ไอ
เดี๋ยวกู
อะไร เดี๋ยวกูเหมาเองมาตังกูมีเยอะ
ไอไอไอ ไอไอดีเจไอดีเจต้องเก็บไว้ แล้วก็ไอหนุ่มซื้อเวลามาด้วยนะ
ซื้อแล้วซื้อละซื้อหมดละ
หนุ่มซื้อเวลาหนึ่ง เวลาซื้อยังดูเวลาขวาบน
ซื้อแล้วซื้อแล้วรอพักกันรอพักกันรอพักกัน
เวลาซื้อยังไงวะ
เอ้าก็ซื้อแล้วเหรอไอเปอร์เซ็นต์อะ
วัชอะวัช
อ๋อ
ซื้อปุ่มเวลาอยู่มุม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออพัตเตอร์นะ
ขวา
รอพักกันรอพักกัน
พัตเตอร์ เอ้าเฮีย
แต่นิดเดียวมันก็นี้เลย
ปวดตีนครับ
กูโดนชนตัวเองด้วยเด้อ
ขอนั่งบ้าง
ว่า
กันมาคุมเอ้ยเฮ้ยเฟรด
เข้ามา
เป็นนี่เดินสัตว์
ดี้ขยับเฟรดดี้ขยับ
ที่เดินมาแล้ว
นี่เดิน
ที่ไหน
หนึ่งบีเพื่อน
เอ็มบี
บีนะ
สวย
มันอื้ออื้ออื้อ
เออมันเดินเจ็ดไอ้หนึ่งบีหนึ่งบีซ้ายเลยซ้ายสุดเลย
ซ้ายไอ้มุมห้องโอเคเห็นละ
หนึ่งบี
เห็นปะ
เฮ้ยชิก้าเดินชิก้าเดินชิก้าเดิน
นู่นน่ะนู่นน่ะ
อ๋อตรงนู้นขวา
เออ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 
เดินแล้วเดินเจ็ดแล้ว
เออเดินอีกแล้วเดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว
ที่เดินไปเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เดินเจ็ดเดินเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ทำไมมันต้องพูดอย่างนี้วะฮือฮือฮือมันโดนอะไรวะ
เสียงมันเสียงมันเสียงขำมันเสียงขำมัน
มันหัวเราะเหรอทำไมเสียงอย่างหลอน
แล้ว บอนนี่ไปไหนบอนนี่
ตอนนี้ยืน
มันนี่
โอ้
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ยบอนนี่ยืนเฝ้าที่ยืนเฝ้าเวทีไง
ไอ้โล้นนี่มันน่าตบหัวว่ะ
อะไร
เฮ้ย
กูออกดีกว่าใครจะนั่งแทนกู
ทำไมวะ
กูอะต้อง
เฮ้ย
กู
นั่ง
เจ็ดสองตัวเพื่อนเจ็ดสอง
เดินเล่นนะ
ไอ้หนุ่มนั่นเลย
ตัว
เจ็ดสองตัวเจ็ดสองตัวเฮ้ยชิก้าเดินชิก้าเดินเนี่ยมาละ
สองตัว เออ เจ็ดสองตัวยืนทีโพสอยู่น่ะ
เจ็ดสองตัว
บนเวทีก็เหมือนเดิมไม่ขยับ
กินน้ำแป๊บเพื่อน
เราดูกล้องให้คนเดียวพอนะให้หนุ่มดูกล้องคนเดียวพอที่เหลือ
เออ
ขอเกมอย่างเดียว
ที่เหลือ มึงจะไปเดินเล่นก็ได้อ่ะ
<laughs>
เออเดินเดิน
เออเดินเดินหนึ่งบีป่ะ
เดินเดินเดินไปไหนเนี่ย
ไปหนึ่งบีหนึ่งบีสองตัวเลย
ไหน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 
หนึ่งบีสองตัวเลยไปหนึ่งบีสองตัวเลย
ชิก้าโอเคกูเห็นเฟรดดี้ตรงนี้แล้วก็ชิก้าตรงนี้โอเค
มันนี่ที่เดิม
เช็คเพื่อความแน่ใจก่อน โอเค
ลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่
เอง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 
ไอ
เดินมาสี่บีแล้วเดินมาสี่บีแล้ว
ซีบีละซีบีล่ะ
นี่ไงเว้ยเดินจริงสี่เอ
ซีเอเหรอโอเค ซีเอไม่เท่าไหร่รอซีบีค่อยว่ากัน
กูถ้ามันเดินมาสี่บีเมื่อไหร่กูเดินเข้าเลย
ซีบีนะ
กลัว เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วสี่บีสี่บี
รอก่อนละ ไม่ต้องมามองเลยมึงอ่ะชิก้าไม่ต้องมองเลย
เออ
ทำตาแป๋วเหรอ
เฮ้ยบันนี่เดินเพื่อน
นี่อยู่ไหน
ยังวันนี้ยังไม่เดิน
เดินแล้ว
ยัง
เอา
อะไรมึงมองกูเป็นวันนี้เหรอ
เอายัง เอาบันนี่ไปเดินเอา
ไอ้เดี๋ยวเฟรดดี้เดิน
ตอนนี้
เฟรดดี้ 4A
เราลองใช้ไหมกดเปิดประตูไหม
เอาละตายห่าแล้วแบบเฮ้ยเนาะ
ชิก้าไปแล้วชิก้าไปแล้ว
ไปดิ
บอนนี่ก็ไม่เดินไม่คืนนี้บอนนี่ไม่เดินว่ะ
บอนนี่เอ้ยใครวะแม่งอยู่4A อะใครวะ
จีจี
ไอ้ชิคว่าเฟดดี้เฟดดี้
ใคร
ดี้อยู่4A
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออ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 
เอ้ย
เดี๋ยวมันหลับตาด้วยอะมันกระพริบตาด้วยอ่ะ
ตายหมดแล้วเหรอ มันตายหมดแล้วเหรอ
ตัวอะไรเฟดดี้เหรอ
เอ้ยยังเออมันกระพริบตาด้วยอ่ะ
แล้วไอเตอร์อยู่ไหนวะ
อยู่ขวาอยู่ซีบี
อุ้ยเหี้ยใจไอเตอร์เฮ้ยเปิดไฟทำไมอ่ะ
เอ้ยกูบีบแต่
เฮ้ย
เฮ้ยมันดำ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 
บีบแต่ บีบแต่บีบแต่
ชอบอ่ะชอบมันร้องเพลงอ่ะดุมจิกดีดมดม yes
เนี่ยกูบีบแต่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยสีเหี้ยอะไรเอ้ย
มันเอาไปเรียก
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์เธอหรือเปล่า
มันเอาไปเรียกมันเอาไปเรียกเฟดดี้เอาไปเรียกเฟดดี้
เสียงเนี่ยเขาน่ารักอ่ะ
เอา ละไง ไม่ทันขาดคำไงกูบอกว่ามันเอาไปเรียกเฟดดี้ไง
อะไร
มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
มันอยู่ที่เดิมนะ
ไอ้
ทำไมจอมึงสาวะ
เฮ้ยชิก้าสี่หนึ่ง
เฮ้ยบอนนี่เดินบอนนี่เดิน
ชิก้าหนึ่งบี
บอนนี่กับชิก้าเดิน
ไปไหน
เฟดดี้อยู่ที่เดิม
ชิก้าหนึ่งบี
บอนนี่กำลังเดินไป2A
วันนี้สอบเอ
โอเค
สาม
ไอไอไอเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยไม่อกี้คืออะไรวะเปี้ยงเปี้ยงอะ
สามบี
มัน
เนี่ย
กดตรงจมูกไอ้เฟดดี้ดิตรงในรูปภาพอะ โปสเตอร์อะ
กูจะไปหาพวกมึงไงวะ
เนี่ย
ตรงข้างหน้ากูเนี่ยข้างหน้ากูอะ
กดยังไงอ่ะ
เนี่ยให้เห็นดูใช้จอกูเห็นตรงเมาส์เนี่ยตรงรูปจมูก
กดไม่ได้
ไหน
มันอะตรงจมูกมันอะ
กดไม่ได้มันกดได้คนเดียวเพื่อน
เนี่ย
เฮ้ยมึงออกดิอยากกดบ้างอ่ะ
อ่า
นึกมึงเออนะ อยากกดบ้างอ่ะ
8 6 4เยอะอยู่
เอ้ย
ชิก้าอยู่1B ละตะกี้ไปเจ็ด
น่ารักว่ะ
เออ
เฮ้ยมันดำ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 อยู่แล้ว
อะไรดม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 อะไรเนี่ย
เฮ้ยชิก้าสี่เอ
เออใกล้มากอันนี้
เรียกฟดี
เออ
อืมกูโดน
ไอ้หนุ่มนั่งเลยหนูนั่งเลย กดข้อสักแกะเอ้ยเอ้ย
เอ้ยมาขยับขยับ
ชิก้ามาแล้วชิก้ามา
เฮ้ยชิก้าชิก้า
เออชิก้า
แล้วชิก้ามา
ชิก้าซีบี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 ปิด
ชิก้า
สวย
บอนนี่อยู่ที่เดิมไหมอ่ะ
รอ
บอนนี่กับเฟรดดี้อยู่ที่เดิมชิวนะตานี้
คนตอนนี้ค่อนข้างชิลเลยแต่ตานั้นน่ะที่กูตายคนเดียวน่ะ
เออ
เนี่ย
เฮ้ยบอนนี่บอนนี่เดินไปไหนเดินไป
แล้วไปแล้วแล้ว
สาม
สองเอสามไปสามเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่สามห้า
เดินไปห้า
กูกลับละ
วันนี้เดินไปห้า
ห้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
มึงใช้แบตเปลืองจังวะ
ชิก้าเดินกลับไปยัง
ชิก้ากลับไปแล้วชิก้ากลับไปแล้ว เฟรดดี้อ่ะกูยังไม่ได้ดูเฟรดดี้เลย
เอ็ดดี้อยู่ที่เดิม
เฟดดี้อยู่ที่เดิม
ไม่ได้อยู่ที่เดิม มึงกดเรียกดิเอวเอวดิกดเรียกดิเอ้ย เอ้ย ไอ้จมูกเฟรดดี้มันมีเสียงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยนี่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 ชิก้าเดินมาแล้วชิก้าเดินมาแล้ว
เอา
เดี๋ยว
กล้าอยู่คำไหนคำเจ็ดเหรอ
ไปกดไหม
แคมหนึ่งบี
สี่
เอาไปกดไหม
หนึ่งบีหนึ่งบี
ไอ้ที่มันดำดำดิ้นดิ้นอยู่แล้ว
เออ
ดำดำดำนี่เจ๊เจ๊เจ๊ ดมดมดม
ชิก้าไปเจ็ด
อีโทเลต
ชิก้าไปเจ็ด
ชิก้าเจ็ด เจ็ดเหรอ เออยืนมองอยู่นี่ไง
อืม
เฟรดดี้ก็ยืนที่เอ้ยเดี๋ยวมันหันหน้ามาเหรอ
ห้าแคม ไปที่แคมสี่
บอนนี่อยู่หนึ่งบี
เอ้ย it's me it's me ไอ้สัส
เออ
อะไรวะ
it's me it's me
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
ชิก้าอยู่หนึ่งบี
มึงลอกฟิดี้มาสี่บีดิ
ชิก้ามาหนึ่งบี
it's me ใส่กู
กาหนึ่งบี
เฟรดดี้หายเอาเฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิม
บอนนี่อยู่ บอนนี่ไปสามเอ้ยไปห้าอีกละ
มันเปิดประตูอะ เอ้ยเฟรดดี้ขยับนิดนึงนะ ไม่ดีละไม่ดีละเยอะละ ชิก้ามา โอเค
บอนนี่ไปห้า
เฟรดดี้อยู่ที่เดิม ชิก้าหาย
โอ้ชิก้าอยู่หน้าประตู
เออ เออบอนนี่อ่ะ
วัน นี่ออกมาแล้วมันอยู่หนึ่งบี
อ๋อ
อยู่กู
อ๋อเดินอยู่นะเดินอยู่นั่นไง โอเคเดินอยู่ ยังไม่ไปอีกเหรอ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะตีสี่ละตีสี่ละตีสี่ละ
ชิก้าขึ้นเวทีไปแล้ว
ชิก้าโอเค เดี๋ยวเฟรดดี้อ่ะ เฟรดดี้กับไอ้ม่วงไอ้ม่วงอยู่ไหนไอ้ม่วงอยู่นี่
ชิก้าอยู่หนึ่งบี อยู่กับบอนนี่
เดี๋ยวมาเพื่อน
ชิก้าอยู่หนึ่งบีกับไอ้บอนนี่
เฟรดดี้อะ
เฟรดดี้อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเลยไม่ขยับเลย
แล้วชิก้าเดินทะลุบอนนี่ไปคำเจ็ด
เรื่องนะ
บอนนี่ไปไหน
บอนนี่เหรอ
บอนนี่ไปสองเอไม่ก็สาม
เดินมา สอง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 
สาม เออสองเอ
ตีห้าละแบตเหลือ16ชิก้าอยู่เอ้าชิก้า เจ็ด
ชิก้าอยู่เจ็ด ตรงเวทีนี้ตัวอะไรวะ
ไอ้ เฮ้ยทำไมมันกล้องมันเบลอแล้วมันก็ไม่มีตัวอะไรขยับ เดี๋ยวเรานะขอดูคำเจ็ดอ๋อชิก้าหาย
ชิก้าไปสี่เอ
ยังรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวก็6 โมงแล้ว
กูว่าบอนนี่ไป ชิก้าไป ชิเออกำลังจะพูดเลยลูกพี่เรารีเฟกทัน
ติด เอาละ
เฟรดดี้เดินเอาแล้วไง
เฮ้ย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 ไม่นะ
เร็วๆเร็วๆรีบๆจบวันเถอะ
เออแบตเรื่องแล้วเว้ย
ขอร้องขอร้อง
เออ
เอ
เออ
เอ
อรอดเว้ย
เออ
อ
ดืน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 
ตึงไปสิ
กลับแล้ว
เดินตามไปเลยมันเดินติดกันอย่างนั้นล่ะ